สวัสดีค่ะทรายค่ะวันนี้นะคะมาผมเด้งขนาดนี้วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆเซ็ตผมกันด้วยแว็กซ์ Lucido L นะคะที่เห็นไปก่อนหน้าสีสันสดใสมีทั้งหมด 5 สีค่ะจะใช้เซ็ตยังไงนะคะวันนี้จะมาทำให้ดูกันแต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียววันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะซึ่งคิดว่าเพื่อนๆเคยเห็นหน้าหลายคนแล้วแหละก็คือน้องสาวทรายนั่นเองค่ะเป็นช่างผมประจำตัว สวัสดีค่ะโอเควันนี้เดี๋ยวไปดูกันก่อนเราจะมาทำการม้วนผมกันก่อนเสร็จแล้วเราจะมาเซ็ตผมให้ดูกันนะคะติดตามชมกันได้ในคลิปเลยค่ะ
ม้วนผม
ก่อนหน้านี้เราก็ไปม้วนผมกันมาเสร็จแล้ว ซินจะทำข้างเดียวเหรอวันนี้
ข้างเดียวค่ะ
มาทีนี้เรามาเริ่มเซ็ตผมกันนะคะด้วยแว็ก Lucido L นะคะ Lucido L ก็คือ Lucido ของ Lady สำหรับผู้หญิงมีทั้งหมดออกใหม่ทั้งหมด 5 สี
ห้าสี
เหมือนขนมเนาะ
สีสวยหวานมาก
มันควรพกอย่างเงี้ยไว้ที่บ้าน 5 อันถ้าใช้อันเดียวมันก็ตั้งไม่สวยไง
จ้า
ทุกอันจะเป็นกลิ่นเดียวกันนะคะคือกลิ่น Green Apple นะคะหรือ Apple เขียวนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ มาดูสูตรแรกนะคะสูตรแรกจะเป็นกระปุกน่ารักสีชมพูนะคะเป็นสูตร Moisture Double Hyaluronic Serum ค่ะก็คือเติมความชุ่มชื่นดูข้างในตัวนี้เนื้อจะไม่เหมือนตัวอื่นนะมันจะเป็นเหมือนเยลลี่อะแอบซินแตะให้ดูนิดนึงดิ เป็นไงมั่ง
เนื้อจะแบบนิ่มๆออกเหมือนเจลค่ะใช่รู้สึกชุ่มชื่นจะไม่เหนียวเหนอะหนะ
ยุ่นยุ่น ตัวนี้จะเป็นตัวที่ soft ที่สุดเนาะเราจะมาดูเรียงตัวต่อมาที่แข็งขึ้นมาอีกนิดนึง Hair Wax ตัวนี้จะเป็นสูตร Natural ค่ะสูตรสี ฟ้า โฟกัสให้เขาหน่อย โอเคสูตรสีฟ้านี้นะคะจะเป็นใช้สำหรับจัดทรงทั่วๆไปนะคะความแข็งก็จะแข็งขึ้นมาเป็นเลเวลที่2เนื้อข้างในจะไม่เหมือนตะกี้เนาะอันนี้จะเป็นแบบ
จะเข้มข้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
ดูเป็น เนื้อเข้มข้นขึ้น กลิ่นเหมือนกันไหมโทษนะ กลิ่นเดียวกันอย่างที่บอกไปว่าแอปเปิลเขียว มาสูตรต่อมาที่3สูตรนี้แหละที่ชอบและกำลังจะใช้กันก็คือสูตรสำหรับผมดัดนะคะเป็นสูตร curl ค่ะหน้าตาจะเป็นสีเขียวอย่างนี้ก็ใช้สำหรับเซตลอนผมใช้สำหรับคนผมดัดหรือว่าเซตผมที่เกิดจากการโรอะไรอย่างนี้เนื้อก็จะคล้ายตัวแรกเนื้อจะคล้ายตัวก่อนหน้านี้เนาะที่จะออกเป็นเนื้อครีมหน่อย สูตรที่ 4 นะคะ สูตรที่ 4 จะเป็นสีส้ม สีส้มจะเป็น Edgy Move นะคะ ใช้จัดปลายผมให้เด้งเข้าออกได้อย่างใจ ก็เหมือนคนที่ทำแล้วแบบสะบัดปลายผมอะไรอย่างนี้ ดูเนื้อข้างในหน่อย ข้างในก็จะเป็นเนื้อครีมเข้มข้น เหมือนพอยิ่งเป็นสูตรที่ hard ขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะเนื้อครีมมันก็จะดูเข้มข้นมากขึ้น อ่ะ สูตรสุดท้าย สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ hard ที่สุดนะคะ คือให้ความแข็งอยู่ทนได้มากที่สุด จะเป็นสูตร volume ค่ะ เป็นการเพิ่ม volume สามารถใส่ที่โคนผมเพื่อเซตให้ผมดูมี volume มากขึ้น ขอดูเนื้อข้างในหน่อย ก็จะเป็นเนื้อครีม อันนี้เอียงได้ไม่หกเหมือนสูตรแรก สูตรแรกจะเป็น moisture นิ่มสุด โอเค เห็นทั้ง 5 สูตรกันไปแล้วนะคะ ขอซูมออก เห็น 5 สูตรไปแล้วมาดูกันดีกว่าว่าเราจะใช้กันยังไงนะคะซินจะใช้สูตรไหน
ใช้2ตัวนี้
ใช้ 2 ตัวนี้
ก็จะเป็นตัว Curl กับตัว Volume นะคะ
สำหรับเจมาเด้งขนาดนี้ ก็ต้องสูตรนี้นะคะ จริงๆอีก 3 สูตรเนี่ยก็ใช้ได้แต่ว่ามันจะค่อนข้างเหมาะกับคนผมไม่ยาวมาก แต่เผอิญผมยาวขนาดนี้ขอใช้เป็นสูตร curl แต่เดี๋ยวมันจะมีสูตรที่สามารถเซ็ตผมตรงได้ไว้รอดูกันคราวหน้านะคะ วิธีการใช้เรามาเริ่มใช้ตัวนี้เหมือนกันก่อน
Curl ก่อน
ใช้ตัว curl สีเขียวนะคะ วิธีการใช้โฟกัสแต่หน้าเรา
ป้ายมา
ป้ายปุ๊บ ใช้ประมาณนี้ เห็นป้ายปุ๊บ ไม่ใช่โบกเข้าไปเลย <laughs> ก่อนใช้
ป้ายลงฝ่ามือนะคะ แล้วก็กระจายให้ทั่วฝ่ามือแล้วก็นิ้วด้วย
เป็นการวอร์ม
ใช่ แล้วก็จะได้จัดทรงได้ทั่วถึงยิ่งขึ้น
นี่คือ hand cream
<laughs> ไม่ใช่แหละ
<laughs> อ้าว เราจะมาเซตกัน
พอทั่วเสร็จแล้ว
เหมือนจะ มันเริ่มหาย มันเริ่มซึม
ไม่ไม่ไม่ จับเลยค่ะ จับไปที่รอนอย่างอันนี้เนี่ย อยากให้รอนแน่นขึ้น ก็จะจับแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้
ของซินจะย้ำลอนขึ้นใช่ปะ
ใช่อยากให้แบบรอนเด้งๆชัดๆ
ส่วนของเจ้จะย้ำขึ้นก่อน ให้มันเป็นลอนก่อน เสร็จแล้วนะคะ ตะกี้ที่บอกว่าเอาเราสางเขาเราให้มีแว็กติดในก้ามนิ้วด้วยนะ จะใช้อย่างนี้ เราไม่อยากได้เด้งขนาดนั้น ปุ๊บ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  แล้วค่อยย้ำอีกทีนึง เห็นไหม สองข้างจะไม่เหมือนกันละ มันจะเด้งแล้วจะเน้นให้มันดูนุ่มขึ้น ปึ๊บ เป็นไง สวยไหม ของซินก็จะดูเป็นแบบ เป็น curve
ได้เห็นลอนแบบเป็นเกลียวชัดขึ้นนะคะ
ส่วนอันนี้จะเน้นปล่อยให้ดูสบายๆขึ้น
ทีนี้ยังไม่จบนะคะ ตัวนี้ขอใช้เป็น volume อยากให้โคนข้างหลังเนี่ยมี volume ขึ้นอีกนิดนึง ตัวนี้จะใช้น้อยลงนะคะ เพราะว่าอยากยกโคนแค่นิดเดียว นี่ แล้วก็ป้ายลงไปในมือให้ทั่วเหมือนเดิม
เขาเล่น2สูตร วันนี้เราเหมาะสูตรเดียวก่อน หลายคนจะคิดเนาะว่าแว็กมันเหมาะกับคนผมสั้นแบบ
ใช่
สั้นมากๆ
ลองทรง
<laughs> ไม่ใช่นะ แว็กสูตรนี้สามารถใช้แว็กได้เพราะว่าแว็กทั้งหมดอะเราเล่นมาเกือบทุกอันแล้วแหละ
ผมยาวสามารถใช้ได้ค่ะ
มันไม่เหนียวอะ
ใช่ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่สำคัญเลยก็คือมี hyaluronic acid จะให้ความชุ่มชื่นกับผมนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย
ตอนแรกแอบคิดว่าเฮ้ยมันชุ่มชื้นแล้วผมมันจะอยู่ไหม ไม่ต้องบอกไม่ต้องอธิบายอย่างที่เห็น นี่ขยำแว็กไปแล้วนะ มันขึ้นลอนแบบ เด้งอะ หลังจากที่ได้ดูเรานั่งม้วนผมแล้วก็มานั่งเซ็ตผมกันแล้ว ก็จะเห็นว่าแว็กจริงๆแล้วใช้ง่ายสามารถใช้ได้ทั้งผมสั้นทั้งผมยาว แล้วก็ เดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีพัฒนามาเรื่อยๆแล้ว ไม่ใช่แว็กใส่ปุ๊บหัวเหนียวหัวเหนอะก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยหันมาลองมองการใช้แว็กกันใหม่ว่ามันสามารถใช้ได้หลากหลายมากขึ้นกว่าเดิมนะคะสำหรับตัวนี้มีขายหรือยัง
มีขายแล้วนะคะ ที่หาได้สะดวกที่สุดก็เป็นที่Watsonsเลย ตอนนี้ในราคา 190 บาทเท่านั้น
ปุกขนาดนี้ 190 บาท
ใช้ได้นานมาก
เพราะแว็กเราไม่ใช่แบบโบกทีละอุ้งมือมันใช้ทีละนิดเดียวอ่ะ
ใช้นิดเดียว
ก็ปุกหนึ่งก็อยู่ได้นาน ก็ถ้าใครอยากลอง 5 สูตร <laughs> ซื้อมาตั้งเป็น tower ไว้ น่ารักดี ไว้โอกาสหน้าเราจะมาลองใช้สูตรอื่นกันบ้าง
ตัวอื่นใช่
เนาะซินจะมาทำให้ดูทุกสูตร <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณ Lucido L ที่ส่งของเล่นใหม่มาให้เราลองเล่นครั้งนี้ด้วยค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย